ธอกินหมูกระทะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเฮียนุที่จังหวัดสตูล มาทุกครั้งนะคะ เฮียจะจัดอาหารทะเลแบบนี้ให้กินแบบจุกๆ มื้อนี้ของเรานั่นก็คือหมูกระทะ บอกเลยนะคะว่ากุ้งหอยปูปลานี่มาคือครบทั้งทะเล นั่งกินกันหน้าบ้านแบบฟินกันไปเลยค่ะทุกคน
นี่นะครับ พี่เอ็มเป็นคนย่างนะครับเดี๋ยวพี่จะเป็นคนหั่น
สามสิบดอลลาร์อีกอะ
ได้ข่าวเลยอืม ครับ แก้วมา
วันนี้คือรวมตัวตึง Free Fire ระดับตำนาน
ผักอยู่
ใครเป็นใครก็ดูกันเอานะ
หลังจากที่เรากินหมูกระทะกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนคือตอนนี้นะคะ กุ้งก็ไม่หมดปูก็ไม่หมดนะคะ แล้วก็นี่นะครับ เราก็เอาหอยมาย่างนะคะเพื่อที่จะทำเมนูต่อไปในวันพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรบ้างครับ
ผัดซอสมะขามคั่วหอยโข่ง
แกงข้อไข่ขม
แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่
เออปูผัดผงกะหรี่หมูกระทะวันนี้ไม่หมด นะครับลำบากน้องๆนะครับ
กุ้งตัวใหญ่มาก
มานั่งแกะกันอีกนะครับนี่ก่อนนะครับ แควกขี้แควกอะไรก็ไม่รู้ แควกหมด แควกหมด แล้วก็เหนื่อยอ่ะ มาก่อนไงก็คือทำ วันนี้ยังไม่ทันอิ่มเราก็คิดมื้อถัดไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันพรุ่งนี้ว่า เมนูแต่ละเมนูทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง